นี่คุณถอยรถภาษาอะไรของคุณเนี่ยขอโทษก็ไม่มีประโยชน์ชดใช้ค่าเสียหายมา20,000
ฮะถลอกแค่นี้นะ20,000นี่คุณจะหน้าเลือดเกินไปไหม ก็รู้แล้วไงก็บอกอยู่ว่ากำลังไปเนี่ยรอแป๊บนึงไม่ได้เหรอเออแค่นี้นะ กำลังไปอยู่กำลังไปอยู่บอกไม่รู้ไม่ได้ยินได้ไงฮะ เออ รู้แล้วรู้แล้ว ก็พี่บอกแล้วไงกำลังหางานอยู่ ฟังไม่เข้าใจเลยไง
เห็นพี่พูดแบบนี้มากี่ปีแล้ว ไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย เบื่อเต็มทนแล้ว
สรุปจะหาเรื่องอีกนานไหมเนี่ยคนยิ่งเครียดอยู่ รถชนเลยเนี่ยเพราะเธอคนเดียวแค่นี้นะ
นี่คุณถอยรถภาษาอะไรของคุณเนี่ยถอยรถไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ผมขอโทษครับเมื่อกี้ผมมัวแต่คุยโทรศัพท์ไม่ทันระวัง
คุณลงมาเคลียร์กันให้รู้เรื่อง
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่หยง คือ ผมถอยรถไปชนเขาพี่
นี่มึงเล่นโทรศัพท์ระหว่างขับรถอีกแล้วใช่ไหม
คือผมทะเลาะกับแฟนไม่ทันระวังเลยถอยรถไปชนเขาพี่
แล้วเขาจะเอายังไง
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพี่เดี๋ยวผมโทรกลับ
สรุปว่าไงคุณจะชดใช้ยังไงว่ามา
ผมขอเวลาหน่อยนะครับ
ไม่มีประกันละสิท่า
คือผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ขอโทษก็ไม่มีประโยชน์ ชดใช้ค่าเสียเวลาค่าเสียหายมาก็จบๆกันไป
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ไม่เยอะหรอกนะก็แค่20,000เอง
ฮะ 20,000ถลอกแค่นี้นะ20,000นี่คุณจะหน้าเลือดเกินไปไหม
ทำไมไม่มีเงินจ่ายละสิ
คุณครับ เงินน่ะผมมีจ่ายแต่ให้มันดูสมเหตุสมผลหน่อยไหมไม่ใช่ว่าจะมาเรียกร้องตามอำเภอใจยังไงก็ได้
ประกันก็ไม่มีใบขับขี่ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า จงใจให้ผู้อื่นเสียหายถ่วงเวลางานคนอื่นตั้งทนายฟ้องดีกว่าจะได้เงินอีกตั้งหลายหมื่น
จะมากเกินไปแล้วนะ รอผมแป๊บนึง พี่หยงครับ คราวนี้พี่ต้องช่วยผมแล้ว ไอ้คู่กรณีมันกลับผมไม่ปล่อยเลยครับพี่
คู่กรณีเขาต้องการค่าเสียหายเท่าไหร่
20,000ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่โอนให้เลย
ขอบคุณมากครับพี่หยง
แบงค์ เมื่อไหร่แกจะแก้สักทีวะ พี่บอกมึงกี่ครั้งแล้ว เวลาขับรถอย่าเล่นโทรศัพท์ นี่แค่ถอยรถชนนะ ถ้าชนคนตายล่ะ รู้ไหมความเสียหายจะขนาดไหน
รู้แล้วครับพี่ต่อไปผมจะไม่ทำอีก
เลิกได้ละสามดาน ขับรถเล่นโทรศัพท์อะ
ครับครับครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ นี่คุณเอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวผมโอนให้ อ่ะ โอนแล้วนะ
มันต้องอย่างนี้สิ กับคนใช้อารมณ์มากกว่าสมอง
โถ่เอ้ย มึงสวยไงวะ